ก็นี่นะคะ จะถึงจุดไปชมวิวแล้วนะคะ ก็ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะคะ แล้วก็นู่นแม่บอกว่าจะขึ้นไปข้างบนนู่นนะคะ โอ้โห นู่นค่ะ ยอดนู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ทางขึ้นก็เป็นเนินแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว หมู่บ้านหลังนี้ โอ้เป็น hotel นี่ This is hotel
Huh?
This hotel
Ja.
ใช่ไหมดำ คอ
Yeah, it's the parking for the hotel. This is the hotel.
อ๋อ อันนี้สำหรับที่จอดรถของโรงแรมนี้นะคะ นี่ ป้าเพชซี่ก็คิดว่านี่ hotel นะคะ เนี่ยค่ะ จะเดินขึ้นไปค่ะบนเนิน ไปดูวิวลงมาแม่บอกถ้ามองลงมา จะโชว์ค่ะ ว้าว
Nein,
<laughs> ทะลึ่งนะคะ หลานชาย หลานชายคุณคิดอ่ะ
Okay.
ไม่ยอมถ่ายกับแม่ย่า
And you?
Foto ist nur für den Christian.
อ่า
Huh? We have that at
very beautiful.
Die meine blüht nicht.
home.
Das ist solche Blüten.
Yeah.
Mommy have before or still have?
No, that I show you this morning.
อ๋อ
In the middle of the...
Wow.
But she...
Did it very beautiful. ไม่รู้ต้นอะไรค่ะ แม่ก็บอกอยู่แต่ป้าเพชซี่ก็ มันเรียกยากอะเนาะ เดินขึ้นเนินนะคะ
Wieso, wieso, wieso glaubst du, dass du kein, dass du kein Wort online hast? Ja?
นี่ค่ะ ต้นที่บ้านเราก็มีนะคะ ต้นอันนี้เนาะ นี่ค่ะ จะไปปลูก เอาไปปลูกอยู่นะคะ ไปอ่าตัดกิ่งของเขามา ก็ไม่รอดนะคะ เดี๋ยว ถมที่อะไรใหม่ถึงจะมาปลูกใหม่นะคะ โห ที่สวิตเขาก็ปลูกกันนะคะ ต้นนี้ วิดอกม่วงนี้สวยจังเลย นี่ประตูทางเข้าบ้านเขานะคะ อันนี้ สวย สวยจัง โอเค มามี see you up there <laughs> แม่หนูคิดจะเดินรอตลอดนะคะ ทุกครั้งเลยไม่ว่าอยู่เมืองไทยเหมือนกัน แบบไม่ทิ้งพวกนะคะ แม่ลุงคิดจะเป็นแนวนั้นนะคะ
Dann springen mal raus und zählen, dann kommst du wieder und zeigst es.
ยีน้อยเลยนั่นดิ
Noch dreißig. Noch dreißig.
สภาพสู้เด็ก
We half, half only, dear.
Aber
Half only.
Half.
แค่ครึ่งทางเองเหรอ
Wir sind ja auch das Ganze gleich dann.
ครึ่งทางเอง
Also alles
ตายแน่
dreißig wahrscheinlich nur also zwanzig.
โอ้ย
Da ist vielleicht ein Mühe noch grösser.
ถึงแล้วนะคะ โอ้ ถ้าวิวไม่สวยนะคะ โอ้ ว้าว เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้เหรอเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ค่ะ บรรยากาศด้านบนนะคะ โอ้ย โอ้ย ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่หวัง โอ้ โอ้น้ำน้ำอันนี้กินได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าจะได้ ไม่มีป้ายบอก โอ้ย เหนื่อย ใจจะขาด เออผมคิดบอกแต่ตอนแรกแล้วค่ะว่า มาที่นี่ต้อง จะได้เดินเยอะๆ ก็ไม่เชื่อ อ๋อนู่นยังวิ่งเล่นกับหลานเฉยเลย อ่ะ อ่ะ อ๋อ อ๋อ ยังวิ่งกันได้อยู่ ตูละหอบแล้ว โอ้เดินบ่ไหวแล้ว ขาสั่นเลย โอ้โหวิว เดี๋ยวต้องถ่ายวิวให้ดูเลยนะคะ สมกับที่เดินมา อย่างยากลำบาก โอ้เดี๋ยวตรงนี้ต้องเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเนาะโอ้ย โอ้โหดู เดี๋ยวค่อยขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวไปดู ดูจุดนี้ก่อน เดี๋ยวลูกวิวตรงนี้ก่อน ตั้งที่ลุงคิดกับหลานวิ่งเล่นกัน เออ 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 อันนี้ถังขยะอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เอ่อรีไซเคิลโอ้โหตรงนั้นเหมือนสนามกอล์ฟเลยค่ะ เห็นไหมคะ นู่นอ่ะ เออเนี่ยโอ้โห ดูหญ้าเขาค่ะ แต่หญ้าที่นี่ไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ และหญ้าพวกนี้โอ้โหวัวชอบเลยค่ะ อ่อนมากเลยหญ้าพวกนี้ค่ะ โอ้ โหวิวสุดยอดเลยอ่ะ อุ้ยสมกับแม่ก็อยากพาให้ขึ้นมาดูค่ะ เดี๋ยวไปหาจุด งามๆถ่ายก่อนนะคะ เป็นนั่งกินอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่เหมือนถังเบียร์เลย เขาเอาหินอะไรมาใส่ไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะ ดูวิว เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อน ดูร้านอาหารเขานะคะ ดอกไม้เยอะค่ะ ดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ เขาเอาถังเบียร์ค่ะมาทำดอกถังดอกไม้ ว้าว โอ้ยสวยจังเลย โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้นี่แหละเนาะแต่ก็ต้องเปรียบเทียบอะไรนะ เขาค้อโอ้ยแต่นี่สวยกว่าเขาค้อแบบ มากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่คือสวิตของแท้เลยนะคะ ไม่ใช่จากเขาค้อนะคะ แต่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์จริงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ออกนอก อ่าซูริกมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่ขับกันมาเมื่อเช้าอะเนาะ นี่เราจะมาชอบ โอ้โห ดูค่ะ โอ้โห มันสวยมากอะ สวยแบบ คือสวยจริงๆอะค่ะ โอ้ย งามแต่งามว่า เดี๋ยวเราค่อยไปทีละมุมนะคะ อุ้ยแต่จุดนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้เมื่อกี้เห็นไหมที่หญ้าเขียวๆนะคะ คิดกับหลานกับแม่ก็อยู่โซนนู้นนะคะ สวยจังเลย อันนี้จากมุมหญ้าเขียวๆนะคะ โอ้โห มันไม่ได้สวยแค่ในภาพที่เราเห็นตามโปสเตอร์นะคะ ของจริงมันสวยกว่าค่ะ คือมัน ยังไงอะบอกไม่ถูกอะค่ะ คือวิวมันแบบ โอ้โห แบบ โปสเตอร์แล้วว่าสวยแล้วมาเจอจริงๆนี่สวยกว่านะคะ สวยกว่ามากเลยอะ อันนี้ที่ไหนไม่รู้นะคะต้องไปถามคุณคิดนะคะ เดี๋ยวให้คุณคิดกับแม่บอกนะคะว่าที่ไหน Mommy, uh, did it what them call?
What them call?
Schau,
Maybe F C want to know นี่เขาเรียกอะไร
das auf das
This?
อ่าฮะ
This is the Burg in Uster.
บู
It's a castle in it's, it's the castle of, of Uster.
ไม่ you have to speak slowly, dear.
Castle of Uster.
Caster
Of Uster, yeah.
of Worcester.
Castle is an old it's the old house where the, the knights live inside.
อ๋อ มันเป็นอ่าเหมือนกับเป็นหมู่บ้านที่เก่ามากนะคะ ไม่รู้กี่ร้อยปี How many one hundred year เนี่ย
This one.
อ๋อ ไม่ใช่นิวตรงนี้เหรอ ไม่ใช่วิวตรงนี้
One moment, one moment.
No?
I say you. Just a moment.
อ๋อ นี่นะคะอีตรงหินนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ยชื่อนะคะ เขาเรียกอ่า พาโนรามา
Mach eine.
พาพาโนรามานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ภาพอะไรนี่นะคะ มันเป็นอ่า ถ้าเป็นจังหวัดก็จังหวัด Uster นะคะ ที่คุณคิดบอกนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นแบบว่า มีบ้านนะคะ เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาแล้วเรามาเจอบ้านหลังนั้นอะไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วนะคะ แล้วเราขึ้นมาดูวิวมองจากบ้านหลังเก่าๆนี้ลงไปนะคะ
Nine hundred years.
เนี่ยค่ะ ที่ Uster นะคะ ก็คือบ้านหลังเนี้ยที่มีธงอยู่ข้างบนนะคะเก้าร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ก็คือเนี่ยที่มีธงนะคะ มันอยู่ใน Uster นะคะ พอคุณคุณคุณขึ้นมาดูบ้านหลังนี้ คุณก็สามารถดูวิวข้างล่างได้เพราะบ้านหลังนี้เหมือนสร้างอยู่บนภูเขาเลย สูงอะค่ะ เห็นไหมที่เรามองมาตอนที่เราจะเดินขึ้นมานะคะ ที่เห็นเป็นหลังคาอะไรนะคะเป็นเหมือนบันไดอะเก้าร้อยกว่าปีค่ะ คิด take picture หน่อยสิเออ take นั่นภาพให้หน่อย เก้าร้อยกว่าปีค่ะ Thank you, dear. โอ้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมมีนาฬิกาอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่จะไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมมีหอนาฬิกาด้วยนะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้นนะคะ Uster แถว Uster บ้าน บ้านแบบอายุเก้าร้อยกว่าปีอะค่ะ เกือบพันกว่าปีแล้วอะโอ้โห ยังสภาพดีอยู่เลยอะหลังที่มีธงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะ
Ja.
Keine Muskeln.
Nein, da brauchst du keine Muskeln.
Im Hangen.
Das ist definitiv.
ว้าว อันนี้เป็น restaurant แน่เลย
Yeah, yeah, steakhouse.
เออลุงคิดบอกอันนี้เป็น steakhouse ค่ะร้าน steakhouse นะคะ เขามาเปิดแบบเพราะว่าเวลาใครมาเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้กินสเต็กนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นคือร้านอาหารของเขานะคะ เนี่ย นี่คือร้านอาหารนะคะ เขียวๆ แต่ไอ้บ้านนะคะ บ้านที่ เก้าร้อย ปีนะหลังนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสัมผัสใกล้ๆนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ คิดไปละ ดูโคมไฟเขาค่ะ โอ้โห โคมไฟก็ อยู่ทนเนาะ ของสมัยก่อนนี่ทนนะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะอารมณ์อะไรนะ ทนจริงๆนะ โทรศัพท์เหมือนกัน ใช้ห้าหกปีก็ไม่พังเดี๋ยวนี้นะ ปีสองปีก็ต้องเปลี่ยนละ อ้าว not go up เหรอ Cannot go up?
I want to make a picture first.
อ๋อ ลุงคิดจะ ดู take picture ตรงนั้นก่อนค่ะ อ๋อ คิดจะไปถ่ายภาพ อุ้ยแล้วต้นอะไร ต้นมะกอกด้วยป่ะนะ อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ เห็นไหมคะ ต้นนั้นอ่ะ เออ สองต้นนะคะ ลุงคิดก็จะไปถ่ายภาพนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ
Ja, das glaube ich jetzt nicht.
บ้านเก้าร้อยกว่าปี
Ah, mal, es hat eine Feder.
อันนี้เหมือนหมวก ทหารเลยอะ
Ja, ich habe sie nicht gesehen, hast recht, ja.
ค่ะ เห็นไหม เป็นโดมตรงเนี้ย
Aber die Feder ist
ที่เราเดินขึ้นมาค่ะ
nicht mehr so.
ที่ป้าเพชซี่ก็ไม่ ได้มองข้างบน
Ist nicht mehr so neu, die Feder.
พอมองข้างบนแล้ว โอ้โห เห็นเป็น เห็นไหม เหมือนหมวกเลยเนาะ เนี่ยข้างบน อันนี้ที่เราขึ้นมาเห็นไหม ตรงเจอมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ ที่เราขึ้นกันมา ตอนนี้ก็จะไปสัมผัสนะคะ บ้านเก้าร้อยกว่าปีนะคะ อุ้ยต้นอันนี้สวยจังเลยอ่ะ ต้นอะไรอยู่เนี่ย เนี่ยค่ะ สวยมากเลย มันไม่สูงค่ะ มันเป็นต้นเตี้ยๆ ต้นเตี้ยๆ ต้นสั้นๆ เนี่ย แต่ดูใบมันอะ ใบหรือลูกมันอะ เหมือนต้นมะขามเลยอะ เดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆเนาะ ดูทีละขั้นตอนไปก่อน โอ้ย เหนื่อย แต่คุ้มค่ะ สวย อืม อีตรงนี้น่าจะเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจของเขาแล้วมั้งคะ สมัยก่อนเนาะ เก้าร้อยกว่าปีอะ อืม เนี่ย อันนี้ก็ สัมผัสสิ วิเขาเอาลวด โอ้โห ดูหินเนาะ อันนี้ อาจจะแขวนต้นไม้มั้งคะ เอ่อ ปูนสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้เนาะ เป็นตะปุ่มตะป่ำเนาะ โอ้โห แต่แบบคงทนมากเลยนะคะ โอ้โห You touch สิ
Hmm?
Touch ซีเมนต์
Yeah.
เป็นซีเมนต์หรือเป็นคล้ายๆหินปูนเนี่ยเขาเอามาทำอ่ะ อืม nine hundred year
This is not okay. This is
อืม
yeah. They renovated a little bit, but the original is nine hundred years.
อืม ไม่เจอแดกคูล่านะ เลือด ฉันไม่อร่อยหรอก กลิ่นปลาร้าหึ่งแน่ อุ๊ย อันนี้กระจกเหมือนประตู บ้านป้าเพชซี่เลยค่ะ หน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้าน แต่ของเขาจะใหญ่กว่าของเราเล็กกว่านี้ นิดนึง มาดูตรงนี้ก่อน เห็นแบบนี้ก็ดูหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ คือบ้านมันอายุเยอะค่ะ เราไม่รู้มันผ่านอะไรมามั่งอะ อืม หลอนๆเหมือนกัน ดูตรงนี้สิ โอ้ย มันเป็นทางไปอย่างนี้เลยเหรอ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เป็นคล้ายๆรั้วนะคะ เผื่อเวลาใครมาเที่ยวแล้วก็แบบไม่ให้ร่วงลงไป อันนั้นเป็นทางที่เราขึ้นมาเห็นไหมคะ ที่ป้าเพชซี่หอบอะค่ะ นะคะ เห็นไหม เนาะ ส่วนนี้ตรงนี้ไม่รู้จะเดินไปหรือเปล่า มันหลอนๆไงก็ไม่รู้อะ แล้วตรงนี้ก็มีตรงนี้กั้นเหล็กอย่างนี้ด้วยค่ะ เหมือนกับคนในก็ออกไม่ได้นะเนี่ย เห็นไหม เขามีเหล็กอย่างเงี้ย หรือเขาไม่ให้คนนอกเข้า โอ้โห นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ มันดูหลอนๆนะคะ บ้านมันอายุเยอะอะ ขนป้าเพชซี่ลุกเลยเนี่ย มันดูหลอนๆ แล้วไม่มีใครตามมาเลย ลุงคิดก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ กลับดีกว่า หลอน ไปโซนที่เขาอยู่กันดีกว่า โซนนี้ไม่ค่อยมีคนมา ไม่กล้าเอากล้องส่องเข้าไปตรงกระจกนะคะ เนี่ย เขา เขาน่าจะกลัวคนเข้าหรือกลัวคนออกไม่แน่ใจนะคะ อืม ส่วนอันนั้นน่ะสร้างใหม่เป็นร้านอาหารนะคะ เป็นสเต็ก สเต็กเฮาส์ที่มีโต๊ะนะคะ ตรงนั้นนะคะเป็นสเต็ก เออ <laughs> Really?
I have something for you there. Yes.
Yes. Okay, wait. เนี่ยค่ะ ไอ้ต้นอันนี้ อ๋อ มันเป็นใบไม้ มีแบบแห้งกับแบบสดผสมกันเลยค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นสีเขียวสีน้ำตาลค่ะ แต่สวยค่ะ สวยมากเลย ข้างในเข้าได้ไหม ก็ไม่น่าจะให้เข้าเนาะ เพราะว่าเขาปิดประตู นี่ค่ะ ก็เป็นทางเข้าแบบนี้ อ๋อ เขาไม่ให้คนเข้าค่ะ โหยดูประตูสมัยก่อนนะคะ เห็นไหม เขาจะไม่มีกริ่งเหมือนเรานะคะ อันนี้มัน มันเป็นโบสถ์เก่าหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม มันมีช่องเหมือนแบบสารภาพบาปอะ เนี่ย อุ้ยทำไมขนลุกอะ เนี่ยค่ะ พวกแบบ เนี่ย เห็นไหม เคาะอะไรอย่างเงี้ย คือบ้านทางยุโรปเนี่ยจะเป็นบ้านเก่านะคะ เพราะว่า เขาจะไม่ค่อยให้สร้างใหม่อ่ะ เห็นไหม เขาเฮ้ย โอ้ โอ้ fuck โอ้ย โอ้ย ไอช็อก โอ้ โอ้ ไอ โอ้ไอไอตุ๊บแล้ว later I see same look shadow โอ้ โอ้ยขนลุกหัวใจ sorry I yeah I shock อะโอ้ไม่ I มา make ปังเลย later I see some people walk ไม่ไงช็อก โอ้ ช็อก โอ้ช็อกมากเลย โอ้ย หัวใจเต้นอย่างเร็วเลย โอเค โอ้ยนี่ค่ะเมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมกล้องไม่รู้เห็นว่าเป็นเงาคนมาเนาะ โอ้ย ตายแล้วป้าไปซี่เพิ่งเคาะไอ้ตรงนี้ไป เออเนี่ย โอ้ยตาย โอ้ย โอ้ยตั้งสติก่อน โอ้ยดีนะคะนางไม่ด่าป้าไปซี่ หาว่านางดูหลอน โอเค ลุงคิดบอกว่ามีอะไรโชว์นะคะลุงคิดนั่งรอ โอ้ยฉันก็เป็นหลอนอยู่คนเดียวอยู่คุณคิด อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยมันทำให้ต้นอันนี้สวยเลยค่ะ เห็นไหม ดอกแบบ มันเป็นลูกส้มๆนะคะ เนี่ยลิลีอ่ะ
Can make tea.
Can make tea เหรอ
Tea.
Did it can make tea หมามี
Yeah.
โอ้ โอ้วัว โอ้โห คลิปนี้นะคะ คุ้มนะคะ คลิปเนี้ย นี่ไงที่ลุงคิดใช่ไหมวัว ว้าว
Yeah.
นี่ค่ะ มีวัวอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์ของแท้เลยนะคะ แท้และแน่นอนเลยนะคะ ต้องมีวัวค่ะ because like to eat steak ใช่ไหม
<laughs>
ฮะ like to eat steak โอ้โหสวยมากเลยลุงคิด
Yeah. Yeah.
ไม่ใช่ลุงคิดสวยนะ <laughs> วิว you cannot beautiful wow very nice โอ้โหเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าซี่ให้ดูตรงนู้นนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนั้นฟาร์มอะไรเดีย ไรซ์
No, it's not rice. It's corn or
อ๋อลุงคิดบอกไม่มีข้าวนะคะที่นี่
I don't know what it is.
อาจจะเป็นข้าวโพดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
Can be potato, can be carrot, can be anything.
อาจจะเป็นมันฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ
Carrots.
Das ist sicher noch Korn oder
ส่วนตรงนี้คือวุ้ยวัว
Yeah, corn.
Was, ja, mit Salat.
Yeah.
โอ้โห
Yeah, klar.
วัววัวคือหญ้าหญ้าสวิตนี่เป็นหญ้าที่อ่อนนุ่มมากเลยนะคะ เดินนี่นุ่มๆนะคะ วัวก็เลยชอบกินนะคะ
Und willst du herschiessen? Ja, probier.
อลังมากวิวสุดยอด Have more beautiful this ไหมวิว
Yeah.
ลุงคิดบอกมีสวยกว่านี่อีกเหรอ
Here today or what?
Yeah ไม่ไม่ไม่อะ
Or
later
oh, later, yes.
In the Swiss have more beautiful this ไหม
Yeah, sure. Yeah, yeah, yeah.
ลุงคิดบอกมีแน่นอนนะ มีสวยกว่านี้อีกนะคะ วิวที่จะเห็นกันนะคะ
Yeah, yeah. Yeah, sure.
Yeah go อ่า look อุ้ยต้นอันเนี้ยอ่าลุงคิดบอกว่าเอาไปทำ
Oh yeah, we can walk here.
เอาไปทำชาได้นะคะ
Bist du aber?
แต่สวยมากเลยนะคะ ลูกแบบคือลูกนะคะ ไม่ใช่ดอกนะเห็นไหมเป็นลูกแบบส้มๆนะคะ อมส้มอมแดง เมื่อกี้ตกใจค่ะ นางก็คงจะตกใจป้าเพชซี่ด้วย เอ้ย <laughs> หลุดอุทานออกมาเลย นี่ค่ะหอนาฬิกา หอนาฬิกาค่ะที่เราเห็นกัน อุ้ยอันนี้มีบันได มีบันไดลงไป อันนี้มันมันแปลกๆนะคะ มันเห็นไหม มันมีลูกกรงแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วมีประตูอะไรแบบนี้นะคะ คืองงอะ เออ เนี่ย มันมีประตูอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นห้องใต้ดินหรือเปล่า เออ ส่องสิ เดี๋ยวซูมสิ อ่ะซูม เห็นไหม ซูมเกินไปหรือเปล่า อ่าฮะเห็นไหม นี่นี่นี่ติดกับพื้นนะคะ แต่ว่าเขาก็มีลูกกรงค่ะ คือถ้าจะว่าเป็นหน้าต่างมันก็ทำไม Look คิดมา look this I don't know they make window or how why window stay in the floor เออ หน้าต่างอะไร
It's on the ground.
ฮะ
It's on the ground. It's so.
เออ หน้าต่างอะไรมาติด พื้น อย่างเงี้ย
It's the room on the ground, maybe.
เหรอ
Yeah.
ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นแบบนี่นะทางลงนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าประตู อันนี้นะประตูแต่อันนั้นนะหน้าต่างลุงคิดบอกมันเป็นห้องห้องใต้ดินนะคะเขาก็เลยต้องการหน้าต่าง แล้ว why them have light on a lot dear
You cannot go inside.
อืม
You cannot go inside.
ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้ church or what เนี่ย
Church.
อ๋อ นี่โบสถ์นะคะ ที่เป็นนาฬิกาเนี่ย
Yeah.
เป็นโบสถ์นะคะ อุ้ย I shock ว่ะ I เป็น touch the door และ later this woman เป็น I think same shadow อะ look like the soul เหมือนวิญญาณเดินมาและนางเดินช้ามาก กล้องน่าจะจับได้ไม่แน่ใจ อืม นี่ค่ะ ดังแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลุงคริสไปดูตรงที่ป้าเคาะนะคะ ว่ามัน มัน มัน มันน่าจะเป็น บ้านหรือเป็นโบสถ์เก่าอะไม่แน่ใจอะ
The steakhouse.
In the restaurant
We go in the steakhouse.
one time,
อ๋อ
Mm-hmm.
and but uh, here,
อ๋อ แม่เขาบอกว่าเขามาตรงนี้
first time.
ครั้ง ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเขาเคยมากินสเต็กที่ร้านนั้นนะคะ Mommy อ่ะ what you think you think did it church or house because you see have a little window
This is a house.
เนอะ but window นี่ล่ะ
This is the entry for the and the little uh, windows. I
Check who come เนี่ย
I think to
อ๋
to
Yeah, check out.
อ
look where is outside.
อ๋อ เขาเป็นหน้าต่างดู ว่าใครมาเคาะนะคะ
I do
ก่อนที่เขาจะเปิดนะคะ
long time.
อ๋อ หรือว่าใครไม่สำคัญก็ยืนคุยตรงนี้
Ja,
อ๋อ ตรงหน้าต่างเล็กๆนี้นะคะ
genau.
แล้วก็เนี่ยค่ะอีที่เคาะก็แบบ เก่าๆนะว่าพี่ชีเคาะไปแล้ว โอเคนะคะ ก็จะเดินกลับกันแล้วนะคะ ว่าต้องไปช้อปปิ้งกันต่อนะคะ เดินลงทางเดิมค่ะ ไม่ถ่ายแล้วนะคะ ทางเดิม <laughs> เพราะว่าแค่เดินก็แย่แล้วนะคะ เพราะว่าเห็นหมดแล้ว โอเค
Yeah.
เดี๋ยว see next next clip เนาะ
So, yeah.
โอเค
Next clip.
Jetzt perfekt.